ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลในขณะนั้นได้รณรงค์ให้คนไทยแต่งกายแบบสากล ให้สตรีเลิกนุ่งโจงเปลี่ยนมาสวมกระโปรงแทน ใช้ผ้าทอด้วยเครื่องจักรจากต่างประเทศ เกิดการรับวัฒนธรรมการแต่งกายสากล กลายเป็นกระแสนิยมการแต่งกายแบบตะวันตกนับแต่นั้นมา ภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในฉลองพระองค์แบบไทย ทรงพระภูษาสิ้นในยามตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสต่างๆมานับแต่ต้นรัชกาล ล้วนแสดงให้เห็นถึงพระราชฤทัยรัก และเชิดชูวัฒนธรรมการแต่งกายแบบไทย ต่อมาในพุทธศักราช 2503 การฟื้นฟูชุดแต่งกายแบบไทยครั้งสำคัญได้เกิดขึ้น เมื่อพระองค์ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเจริญทางพระราชมัยตรี กับสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆในทวีปยุโรป มีพระราชดำริว่า ฉลองพระองค์ที่จะใช้ในการตามเสด็จทางราชการเป็นเรื่องสำคัญ แต่เครื่องแต่งกายของไทย ยังไม่มีแบบฉบับของตัวเองชัดเจน จึงทรงศึกษาประวัติศาสตร์อย่างละเอียด และโปรดให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยกันศึกษาค้นคว้ารูปแบบการแต่งกายของไทยสมัยต่างๆมาเปรียบเทียบ ดังที่ทรงเล่าไว้ในพระราชนิพนธ์ ความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการ ความตอนหนึ่งว่า ช่วยเลือกแบบต่างๆที่ได้มาครั้งนั้น มาประสมประเสกันจนเกิดมีแบบเสื้อชุดไทยขึ้นหลายชุด แต่ละชุดเหมาะแก่โอกาสและสถานที่ โดยเฉพาะผ้าสิ้นและเสื้อแขนกระบอกทำด้วยผ้าไหมของเราเอง เป็นที่นิยมชมชอบของชาวต่างประเทศ เพราะเป็นแบบที่เรียบๆไม่ล้าสมัยง่ายๆด้วยความสร้างสรรค์ด้านศิลปะของพระองค์จึงเกิดรูปแบบการแต่งกายชุดไทยที่สวยงามรวม8ชุด เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม ได้แก่ ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ นอกจากนั้นโปรดใช้ผ้าไหมไทยมาตัดเย็บแบบสากล เป็นฉลองพระองค์ควบคู่ไปกับชุดไทย ในวาระต่างๆอย่างเหมาะสม ในพุทธศักราช 2504 และ 2508 ทั้งสองปีนี้ พระองค์ทรงได้รับการโหวตเลือกจากผู้เชี่ยวชาญการแต่งกายสตรีจากทั่วโลก จำนวน 2,500 คน ให้ทรงเป็นสตรีที่แต่งกายงามที่สุด โดยทรงได้รับการยกย่องว่า ทรงเข้าพระราชฤทัยในการนำผ้าไหมไทยอันงามยิ่ง มาประดิษฐ์เป็นฉลองพระองค์แบบตะวันตกได้อย่างงดงาม ชุดไทยพระราชนิยมได้กลายมาเป็นชุดประจำชาติที่สวยงามบ่งบอกเอกลักษณ์ไทย การทรงฟื้นฟูอนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายแบบไทย ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทำให้คุณค่าของผ้าไหม และการแต่งกายแบบไทย กลับมาทอประกายความสวยงามให้ผู้คนได้ประจักษ์อีกครั้ง ตำนานบทใหม่ของพระตาภรณ์ไทย ได้เริ่มขึ้นแล้ว